ก็เดี๋ยว อะไรวะเดิน
ไป cardio
cardio ไม่ใช่เดินต่อประมาณสัก
20 นาที
20 ถึง 30 นาที
ประมาณนั้นครับ
หลังจากเวทประมาณนี้
ไม่เขาทำมืออย่างนี้
ไป ไม่ไปตามกูมาเลย
กูก็ไม่ตัดไง
ไม่ตัดเดินมาเลยเดียวๆกูไม่ตัดหรอก
ไอ้เหี้ย
แต่ว่า
เหมือนพี่เทมอะ เลียวจัดอะ
เช้าคือพี่เทมนะทำคลิปแบบสนุกจัดเป็นเหมือนว่า เป็น inspiration ให้เรานะ
อือฮึ
คือแบบว่าที่แบบ เราเลือกมาทำเขาเรียกว่าอะไร
ไปเรื่อย
ช่อง YouTube หรือว่าช่องเกี่ยวกับ ไอ้ที่ของเราเรียกว่าการออกกำลังกายได้บอก
อุ้ยแสงสวยจัดอะ
เอาจริงก็ ถ่ายทุกอย่าง
มันก็ feel นั้นไว้แต่เราจะโฟกัสการออกกำลังกายส่วนใหญ่อะ
ถ้าเรามันก็ feel นั้น ส่วนใหญ่เป็นงานออกกำลังกายอาจจะมีทำอาหารบ้างไปเที่ยวบ้างถ้ามีโอกาส เที่ยว
feel เหมือนแบบคลิป ยังไงวะ จะบอกว่า vlog ก็ไม่ได้ไอ้เหี้ย
เพราะว่าอยากถ่ายอะไรก็ถ่ายอ่ะ
เออ
แบบอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยถ้าเป็นคนปกติก็ออกกำลังกายก็จบแล้วแต่กูไม่ไง แต่ว่า ก็มาถ่ายนี้ด้วยถ้าแบบ พูดคุยกันไปเรื่อยๆเพื่อ
เดินระวังมอไซค์ข้างหน้านะ
จุดประสงค์คนดูของเราก็คือดูเพื่อความสนุก คือถ้ามาดูเอาความรู้ก็ได้แต่ว่าไม่ค่อยมีให้ส่วนมากเราจะแบบ อยากพูดอะไรก็พูดอยากสอนอะไรก็สอนอะไรอย่างเงี้ย เป็น feel แบบนั้นมากกว่าก็ คนที่แบบเป็น inspiration ก็มีนะ
จะจับเวลาดี18 นาทีเครื่องมัน
อย่างเราก็ดูพี่เทมใช่ปะ
อ่าฮะ
พี่เทมก็มีเรียวโตพี่เทม ของแบบเมืองนอกก็มีแบบ ของนอกที่ชอบดูเลยนะ
ซีบัม
ก็เป็นแบบซีบัมเทนทวินเดวิดเลดเงี้ยเมื่อก่อน
แล้วถ้ารถบัมอะ
รถบัมก็จะอยู่ในสวนสนุกทุย
รถบัมก็เตือนเนี่ย
เหี้ยมุกปัญญาอ่อน มุกแบบปัญญาควาย รถบัม
แล้ว
อุ้ย
อุ๊ยอันนี้เปิดประเด็นนะ
อันนี้ตัด อันนี้ตัด
ไม่กูไม่ตัดแล้วเดี๋ยวกูจะพูดของมึงมั่ง
เตือนระวังรถ
ระวังทำเหี้ยอะไร
<laughs> มึงสู้ไปนี่ฮาเลย
ว่านี่
เฮ้ยเรารีวิวมอเลยวะไอ้เหี้ยเลี้ยเปื่อยเลย
รีวิว เรื่อง
ไหนๆก็ไหนแล้ว
สระน้ำที่เคยนี่เคยเกือบติดไอนะ ตอนปีหนึ่งอะ วิชาว่ายน้ำอะคือจำได้ที่ ก่อนสอบประมาณอาทิตย์หนึ่งอะ
เสียงมันได้ยินนะมึงว่า
ได้ยินพูดดังๆอะ
ได้ยิน
ก่อนสอบประมาณ2 อาทิตย์ที่แบบ อาจารย์เขาเปิดสระฟรีให้มาว่ายอะ
สับฟรีนะ
ที่แบบว่าให้มาซ้อมได้อะโว้ย
อ่าฮะ
ไอ้เหี้ยกูจำได้เลยตอนซ้อมอะทั้งอาทิตย์กูได้แค่ฟรีสไตล์เว้ยส่วนกรรเชียงอะมาเป็นวันสอบเลยกูจำได้กรรเชียงรอบแรกอะกูว่าย
อืม
กูได้ครึ่งสามั้งกูคิดว่าถึงแล้วกูก็ปล่อยเอ้าไอ้เหี้ยจม กูจมแบบไอ้เหี้ยแล้วตอนนั้นกูตกใจอ่ะกูก็ตะกายขึ้นพวกใครวะพวกไอ้คิมไอ้ตี้อย่างเงี้ย
อ่า
ไอ้เหี้ยแม่งก็คิดว่ากูว่ายน้ำเป็นไงแม่งก็ติดเล่นแม่งก็โยนห่วงยางไปมั่วๆไอ้สัตว์กูตะกายมา
เออ เออ
เฮ้ยของกูก็เป็นตอนสอบอ่ะไอ้เหี้ยท่าฟรีไอ้อะไรกันเชียงปะ กูเลยครึ่งสามมาแล้วกูจมน้ำไม่มีใครช่วยกู
คนแม่งชอบคิดว่าว่ายน้ำเป็นไอ้สัตว์มันว่ายเป็นแหละแต่หมายถึงว่าเราลอยตัวไม่เป็นไง
ไอ้เหี้ย
มีทีอ่ะที แต่ว่าที่จะเห็นว่ากูไม่เป็นก็ยื่นมือมาช่วยเกือบตายไอ้สัตว์ แล้วจะพัดจะผูมาเป็น กรรเชียงก็คือตอนสอบเลยพอ
ดีเขาไอ้นี่ด้วย ได้ด้วย เอ้ย
ตัดนะตัดออกเลย
ไม่ต้องตัดกูชอบ ไอ้เหี้ยกูคิดว่าไอ้เหี้ยรถแท็กเตอร์
ไม่ตัด ให้ดูว่า ซอฟต์พาวเวอร์ ซอฟต์พาวเวอร์
layer custom
On the Rock ฮิลตี้
ของคณะศึกมันจะมีไอ้ท่ากบด้วยใช่ปะ
ใช่ใช่
ถ้าเกิดท่ากบกูว่าก็แย่อยู่นะ
รอที่อะไรอ่ะอุ้ยตอนของเราอ่ะเขาก็สอนท่ากบอยู่แต่ว่าแบบมันเหมือนเวลามันไม่ทันเลยเขาก็เลยให้สอบแค่สองท่าแต่ถ้าได้ท่ากบมาด้วยกูว่าก็เฮีย
อ่า เอ้ยแต่ไอ้กันเชียงมึงเชื่อไหมกูไปว่ายน้ำที่อื่นอะพอทำกันเชียงทำมันแบบมันทำได้เลยนะเว้ย
อืม
เหมือนร่างกายมันจำอะ
มันก็เหมือนแบบ เออมันจำได้อะ กูไปตอนกูไปเที่ยวสวนน้ำกับไอ้เนี่ย
เฮ้ยกับนั่นแหละ
ไม่ใช่
ว่ายน้
ตืด
ตอนไปเที่ยวสวนน้ำกูก็ลองว่ายก็เออว่ายได้เหมือนกันเฮ้ยมีเพื่อนว่ะ มาจอด ไม่ครับมาเดินเฉยๆครับ
หล่อยังมีแฟนยัง
ถ่ายด้วยถ่ายด้วย
ำ โอเค
กูใส่หมดอ่ะ
เอาเหอะไอ้เหี้ยแม่งมาขนาดนี้แล้ว
ผมว่าเออ
ผมไม่เหลือความอายอะไรก็
ไม่ต้องอายแบบถ้าเราอายอ่ะเราก็ไม่แตกต่างจากคนอื่นหรอกถูกไหม
อันนี้มันเป็นบ่อน้ำหรือว่าอะไรวะ
บึงเว้ย
เชื่อ
ว่าแบบ
มึงไปเก็บฝักบัวให้กูหน่อยอันหนึ่ง
ตาดิ
ฝักบัวข้างหน้าเนี่ยนะ
ไม่ไอที่มันกินกินอ่ะ
มีเหรอ
เขาเรียกว่าอะไรนะ
บัว
เม็ดเม็ดบัว
ดอกบัว เม็ด
เออ
เม็ดบัว
บัว
เอาอีกแล้ว ให้มันแดกได้ไหมก่อนเอาดีๆไม่มันต้องแก่หน่อยนะเว้ย
ไม่ใช่มียางด้วยไอ้สัตว์ระวังนะ
นี่ถือ อุ้ย
แดกได้เลยไงไม่ล้างเลยไม่ลงไม่ล้างแล้วคือแดก
ไม่ มันเป็นเปลือกให้เป่าอยู่แล้วเว้ยของไอ้บัว
ไง
รสชาติเป็นไงวะ
มันหวานใช่ไหม
ไม่กินกูกินไม่เป็น
อุ้ย ไอ้เหี้ย
นี่มันขาวอยู่
ขาวยางเปล่า
แดกได้
อืม
อร่อยอร่อยรสชาติดีลองแดกดู
ไหนมาลองกินดิ
อืมโคตรมันอ่ะ
มึงจะกินมึงจะทิ้งทำเหี้ยอะไร
มึงต้องหักเปลือกข้างนอกนะ
เปลือกข้างนอกคือ
มึงใช้ฟันกัดก่อน เปลือกแดกไม่ได้นะไอ้สัตว์แดกแต่ไส้ไหน
อันไหนคือเปลือกอันนี้ใช่เปลือกปะเนี่ย
เปลือก
เอ้า
มึงใช้ฟันกัดดิเอาไอ้เหี้ยเนี่ยเม็ดเล็กเกินไอ้เหี้ยแดกไม่ได้ต้องเม็ดประมาณในเติร์ดอะ
อุ้ย โคตรใหญ่
ไหนขอลองกิน
เออเออกินเลย
นี่นะ ดูโฟกัสยัง
อืม
โฟกัสยัง
โฟกัสแล้ว เหรอ ไหนไม่ได้เลย
หวานหวานอ่ะ
อืม
มันหวานมัน
เอาจริงอร่อยอ่ะ
อร่อยนะ มันหวานมันหวานมันหวานมันเอ้า
โอ้โหเหี้ย
อันนี้ก็เท่ากัน
เม็ดกระปึก
แดกได้ไหม เรื่องมันรูเล็กจังวะ อันนี้คือกินได้ปะเนี่ย
อืมมึงกัดนี่ก่อน
อื้อหือ
มันก็
เม็ดเล็กไม่เม็ดเล็กฝืดไอ้เหี้ย ไม่อร่อยอ่ะ
อืม
อืม
อืม มันอย่าง
ไหนเออทำให้มั่งดิทำให้เป็น อืม
อืม
อืม ของมหาลัยเราจะปิดกฎหมายปะเนี่ย
บอกว่าเพิ่งเรียนสิ่งแวดล้อมไปทำลายสิ่งแวดล้อมอีกละ
เออ เราเดี๋ยวอาจารย์เขาด่าเรานะ วิชาสิ่งแวดล้อมอ่ะ
เหลือเม็ดเล็กๆเลยครับ
หุยปลาหนีปลาเหี่ยว
โอเค มาถามคุยกันดีกว่าเรื่องว่า
หิ้วไปหิ้วมา
ทำไม พูดเรื่องมุมมองของนี้ดีกว่า
กับ
ว่าการมีแฟนกับการที่เรา
ไอเต่าเข้าเรื่องแฟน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 อีกแล้วว่ะ
ออกกำลังกาย
อืมนึกคิดถึง
เออ ไม่คิดถึงพอคิดถึงแล้ว
เอออู้
ไม่รู้กู
คิดถึง
ตัดออกแค่นั้นแหละคือเอาหน้าการตัด
กูตัดคลิปเองเลยเดี๋ยวกู
เอาหน้าการตัดอยู่ที่กูไม่กูจะถามว่ามึงคิดว่ามันสามารถ balance ได้ไหมกับการที่แบบเราอ่ะต้องดูแลผู้หญิงคนหนึ่งให้กับเขาพึงพอใจ ให้เขาแบบพึงพอใจด้วยใช่ปะแล้วก็เราก็แบบพัฒนาตัวเองไปด้วยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ รูปร่างตัวเองถูกไหมการเงินการเรียนอนาคตอย่างเงี้ยมึงคิดว่า
ถามไอเต่าดิ
มัน balance ได้ไหมในมุมมองมึง
กูว่า balance ได้
เพราะว่ามึงมีแฟน
ไม่เออ
ใช่ถ้าเกิดเราจัดสรรเวลาได้ดีเว้ยเราสามารถแบบ ควบคุมอะไรหลายๆอย่างได้เว้ยแต่มันก็ขึ้นอยู่กับตัวบุคคลของแฟนเราด้วยถ้าเกิดแฟนเราเป็นคนที่แบบไม่ฟัง เหี้ยอะไรสักอย่างเลยอะเออมันก็เครียดอยู่แล้ว
ก็อาจจะเป็น
เอาพูดต่อดิ
นั่นแหละ แต่กูว่ามัน balance ได้
อือฮึ
เราต้องจัดสรรเวลา ของตัวเราเองให้มันดีด้วยก็ต้องทำตัวเองให้ดีก่อนนะเออประมาณนั้น
แล้วสมมติ แล้วสมมติถ้า มันเกี่ยวกับคนที่เราเลือกด้วยไหมว่าคนที่เราเลือกมันต้องแบบ ไลฟ์สไตล์เหมือนกับเราเข้าใจเราอย่างเงี้ยหรือว่าใครก็ได้ขอแค่จัดสรรเวลาดี
เกี่ยว มันต้องแบบมีความเข้าใจกันด้วย
นี่ไอเต่ามันเรื่องมันอย่างดีละ
ๆหรอต้องเลือกคนด้วยใช่ปะ
ใช่ ใช่ไหมเต่า
แล้วมึงคิดว่ามันจะมีไหมสำหรับนะอ่ะพูดถึงนะณวัยนี้นะแบบเป็นวัยนักเรียนนักศึกษาที่แบบยังไม่มีรายได้บางคนอ่ะมีรายได้ของตัวเองแล้วแต่แบบบางคนก็ยังไม่มีรายได้ของตัวเองถูกไหมยังแบบ
อ่า อ่าฮะ
ต้องการพึ่งบารมีจากพ่อแม่อยู่เงี้ย แล้วคิดว่า คือความรักอ่ะเดี๋ยวนี้มันก็ ไม่มีเงินมันก็ยากเนาะถูกปะ
อืม
มันไม่ใช่แบบว่าของแต่ละอย่างที่ต้องซื้อมันก็ไม่ใช่ถูกๆหรือว่าการไปเที่ยวการไปเดทหรือการซื้อของขวัญให้แต่ละครั้งอ่ะ
อืม
มันต้องใช้เงินแล้วมึงคิดว่า เรื่องเนี้ยแม่งเป็นปัญหา
เฮ้ยระวังรถไอ้เต้
สำหรับ มึงไหม เฮ้ยไม่
ต่อจังมีแฟนยัง
ถ่ายคลิปอยู่
เอ้ยถ่ายคลิปอะไร
ถ่ายคลิปลงอยู่ข้างๆไงเพื่อน
เฮ้ยผมฟ้องเนี่ย
ผมคิดว่าจะมีจริงๆเหรอคนที่แบบเข้าใจในสิ่งที่เรากำลังทำอยู่จริงๆ
อย่างนี้
เพราะว่าถ้าสมมติเราจัดสรรบอกว่าเราจะสรรเวลาให้ดีมันคือการพัฒนาตัวเองหรือว่าการดูแลตัวเองส่วนใหญ่อะมันก็ค่อนข้างที่ใช้เวลาแล้วก็ใช้เงินเนาะแต่ถ้าสมมติถ้าเรามีแฟนอะถ้าเราต้องแบ่งไปตรงนั้นมันคิดว่า
อ่ะ
เราก็เท่ากับว่าเราแบบไม่ได้เต็มที่100%หรือเปล่าในมุมมองมึงอะ
กูคิดว่ามันสามารถทำได้ สามารถแบบจัดสรรให้มัน100%ได้เว้ย แต่ ผู้หญิงคนนั้นก็คือต้องเป็นคนที่แบบยอมรับในตัวมึงได้อะ
อือฮึ
มึงก็ต้องเข้าใจเขาระดับหนึ่งด้วยว่าเขาต้องการอะไร
อือฮึมันจะเหนื่อยไหม มันจะเหนื่อยหรือเปล่า
กูว่าเหนื่อย
มันเหนื่อยแน่เว้ยช่วงแรกอะ มันเหนื่อยอยู่แล้วแหละเอาจริงแบบมึงก็เหมือนแบบเปลี่ยนแปลงตัวเองเหมือนกันอะ แต่ถ้าเกิดมันไปในทางที่มันดีขึ้นอะ
อือฮึ
เออก็ควรจะแบบ รักษาไว้เว้ยแต่ถ้าเกิดรู้ตัวเองว่ามันแย่ลงอะก็ควรที่จะแบบปล่อยเลย เพราะมันไม่ได้มีผลดีอะไร
อือฮึ
ประมาณนั้น
แล้วแบบ ในมุมมองกูนะกูมองว่า ถ้าแบบอยากจะมีใครสักคนก็ต้อง มีให้พร้อมอ่ะ ถ้าแบบว่า
ก็ถูกเว้ย
ตอนมาตอนนี้มันก็คงแบบว่า ไม่รู้ดิคือ ไม่ได้ต้องการแบบคนที่มาเล่นๆขำๆอะไรปะไอ้เหี้ยแบบนั้นแม่งเด็กน้อยไปแล้วเว้ยคือเราต้องดูอายุตัวเองด้วยว่าแบบไอ้เหี้ยอายุก็เข้าเลขสองนะอันนี้ไม่ได้จะพูดเพราะว่าแบบเอ้ยเราดูโตอะไรนะเว้ย แต่กูคิดว่ามันก็ไม่ใช่วัยที่จะแบบ มาหาอะไรสนุกสนุกมาทำอะไรเล่นๆไร้สาระเรื่อยเปื่อยเป็นวันๆแล้วอะถ้าแบบจะมีแฟนจริงๆหรือเอาง่ายก็เรียกว่าคู่ชีวิตนั่นแหละ เราต้องหาคนที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรพร้อมที่จะ
ก็อย่าเพิ่งมีครับ
วางอนาคตไปกับเราไม่ได้ตอนนี้นะเพราะตอนนี้ก็ถ้าเป็นกูกูไม่มีหรอกเพราะว่า มันค่อนข้างที่จะ ลำบากแล้วก็ยากหน่อยเพราะว่าหนึ่งเรื่องของเงินเลยหลักๆถ้ากูจะมีแฟนกูคงแบบขอแบบ มีงานมีการทำมีเงินเดือนเยอะๆเพราะว่ากูอยากแบบ afford ให้เขาไง แบบว่ากู love language ของกูก็คงเป็นแบบ
คุย คุยนานมาก
ให้ เขาเรียกว่าอะไรวะเป็นการให้อ่ะเอออยากให้แบบ ให้นู่นให้นี่ให้นั่น
เว้ย
แต่ว่าให้นู่นให้นี่ให้นั่น
ลงอะไรอ่ะ
แต่ถ้าตอนนี้ก็ ถ้ามีคนเข้ามานะก็คง say no อ่ะเพราะว่า กูก็รู้ตัวดีว่ากูก็ยังดูแลเขาไม่ได้หรอกถ้าแบบไม่พร้อมจะมีใครจริงๆ ก็คงแบบว่า
ร้อง
ไม่เอาใครเข้ามาลำบากกับเราอะไรอย่างเงี้ย แต่มันก็แล้วแต่มุมมองคนนะครับโยซับ อันนี้เดี๋ยวไอ้เต่ามาใส่ บางทีชีวิตมันก็แค่นี้แหละครับก็เดี๋ยว เราจะตัดต่อไอ้เต่ามาอยู่ตรงนี้นะเพื่อรักผม สวยมากครับ